ท่านสาธารณบริษัททั้งยโอกาสต่อบปบนี้ก็อยากขอปรารภสมาบัติคือตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดคำว่าสมาบัติในที่นี้ก็หมายถึงชานเรานเองแล่ว่าที่แรกก็คิดว่าจะไม่นำเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าคำสอน ที่มีอยู่ในคัตเศษต่างๆก็มีถึงสมาบัตสีอยู่แล้วความจริงการเจริญสมมาบัตถึงสมาบัตสีก็พอพอที่จะมารู้มาผลได้ถึงอรหัตผลน,นี่คำว่าสมาบัตแปดก็ได้แก่รูปฌานอีกสี่สมาบัต 8, แปดในรูปฌานก็ได้แก่ฌานสี่นั่นเองไม่ใช่วิชานอะไรเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> เป็นได้เพียงว่าเปลี่ยนจากรูปฌาปนเป็นารูปฌานเท่านั้นแต่ถ้ว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านมาถามก็อยู่เสมอว่าความรู้ที่ศึกษาซึ่ง่ตั้งแต่สมาบัตหนึ่งถึงสมาบัดแปดทั้อะไรจะออกมาสักทีหนึ่งในเมื่อเป็นอย่างนี้อาตมาก็ขอ,อนำเอาความรู้ที่มีมาในพระไตรปิฎก เขาเลยโปรดอย่าลืมว่าที่นำมาพูดนี้ไม่ใช่ความรู้ว่อธรรมาอาตมาร่ำเรียนศึกษามาได้เพียงใดก็ตามในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอมาพูดแค่นั้นถ <c oughs> ือว่าเป็นการแนะกันได้ความจริงพระพุทธเจ้าก็ตั้งแ็แค่แนะเท่านั้นถ้าไม่ได้จำจีจำใจเว้น,นั้นว่าขอเริ่มต้นเลยทีเดียว สำหรับท่านนักปฏิบัติที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงสมาบัติแปดอาจะมาจะขอพูดตรงเพราะว่าจะไม่ต้องเสียเวลากันมากในรายการหนึ่งเงินทองที่ท่านจะต้องเสียไปเนื่องจากการรับฟังหรือไม่ได้มาจ้างเราจ้างให้ฟังไม่จ้างให้สอนเพราะว่าจะต้องทื่ค่าเสดค่ารือว่าเทปไปฟังจะต้องไม่เสียสตังกันมาก <c oughs> สำหรับท่านที่จะปฏิบัติเจ้าถึงสมาบัติแปดนั้นการที่จะขึ้นอันดับต้นท่านจะใช้อะไรก็ได้อนาปานุสติกะตากรรมฐานก็ได้หรือว่าในอนุสติสิบรายการนี้ก็ได้ในเกสินสิบก็ได้ในอสุบสิบก็ได้ในหาเรบริโกสัญญาในธาตุสีในพรมีหารสีก็ได้ทั้งหมดในระยะการเริ่มต้น เพราะว่าการก้าวเข้าไปหาสมาบัตสี่นี่ท่านไม่จำกัดก็มีจิตมีความสำคัญู่ตอนต้นเท่านั้นคืออารมณ์ฟุง้งอารมณ์สั้นถ้าตัดตัวฟุง้งสามารถระงับตัวฟุ้งเสีนได้แล้วก็หมดเรื่องกันตอนนี้เราจะก้าวไปหาสมาบัตหนึ่งสมาบัตสองสมาบัตสามสมาบัตสี่ถึงสมาบัตแปดเั้งนก็เป็นของไม่ยาก <c oughs> มันยากกันแต่ตัวตอนตัวขึ้นตนเท่านั้นเหมือนกับการเรียนหนังสือยากในขั้นอนุบาลแล้วท่านปฐมปีที่หนึ่งที่สองนอกจากนั้นไปก็เริ่มสบายสำหรับในตอนนี้ก็ขอตั้งจุดไว้สำหรับท่านที่เพื่อสมาบัตแปดเลย และดีไม่ดีก็จะขอพูดไปจบถึงปริสมิทายานเลยเพราะว่าสมาบัติแปดนี้เป็นปัจจัยให้เป็นพระอรหันต์บริสัมิทายานเริ่มต้นที่จะฝึกเพื่อสมาบัติแปดขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเอากระสินสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้มาปฏิบัติตามชอบใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่หนักมาในโทสัจริตควรจะใช้กระสินสีบริการคือหนึ่งกระสินสีแดงสองกระสินสีเหลืองสามกระสินสีขาวสี่กระสินสีเขียวสลับข้อกับไปนิดไปเป็นไรนะเอากระสินอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาตั้งเป็นประทัดฐาน เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วก็จับกระสินให้ทรงตัวนม่แยกกระสินอะไรกันดีสำหรับกระสินสี่อย่างนี้ท่านกะท่านตั้งไม่ว่าจะเพราะท่านที่ปีมีโทสะจริตเท่านั้นสำหรับกระสินอีกหกอย่างเอกรสินปฐวีกระสินกสินดินอาโปกสินกสินน้ำ เตโชกสิงกสินไฟวาโยกสิงกสินลมแล้วอาโอละอากาศกสิงกสินอากาศเรียกว่าอาโลกสิงแสงสว่างหกอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นกรรมฐานกลางเป็นกสิงกลางแล้วก็รูปอีกสี่อย่างเป็นกรรมฐานกลางปฏิบัติได้แก่บุคคลทุกจริต จะเป็นราคะจริตโทสะจริตโมหจริตวิตกจริตศรัทธาจริตพุทธจริตปฏิบัติได้หมดเพราะเป็นของกลางเหมือนกับน้นําในแม่น้ําใครใครจะมากินก็ได้แต่ว่าท่านน้ําในตุ่มในบ้านของเขาจะกินต้องขอเขาก่อนถ้าของไม่อยู่ในแม่น้ําอยู่ในทะเลอยู่ในหนองท่านหนองไม่มีเจ้าของก็ไม่เป็นไรไม่ต้องขอเป็นของเป็นของสาธารณะ <c oughs> นี่สำหรับกระสินหกอย่างนี่ก็เหมือนกันถ้าจะเอาอย่างไหนตามชอบใจแต่ว่าจะขอแนะนำเอาง่ายๆเอากระสินที่เห็นง่ายๆเอาอะไรกันดีเอากระสินดินดีไหมจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันก็เหมือนกันเอาที่เราชอบใจตั้งขึ้นตั้งองค์กระสินกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น วิธีตั้งองค์กระสินก็ไม่มีอะไรมากถ้าเราจะใช้กระสินดินก็ใช้กระสินดินที่มีสีอรุณคือมีสีแดงเรียกว่าดินแดงเอามาวางไว้ข้างหน้าจะทาเป็นก้อนแล้วจะแผ่เป็นวงกลมไว้ข้างหน้าก็ตามใจอาตมาจะไม่บอกขอบเขตเพราะมันไม่มีความจําเป็นที่ว่าไม่มีความจําเป็นก็เพราะว่าเคยทํามาแล้ว ยังไงก็ได้ดิ้งขุยปูใช้ได้เลยเอามาวางบนกรนาดลืมตาขึ้นมาดูจำภาพดินนั่นไว้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินแล้วก็ถามว่าภาวนาว่ายังไงไหมตอบกันง่ายๆดีไหมภาวนาว่าดินดินดินอย่างนี้ดีไหมอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนลูกชายพระลูกชายเขาในช่างทอง ให้พิจารณาโลหิตกสิงเือสีแดงลืมตาดูสีแดงหลับตาให้นึกว่าสีแดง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 เวลานึกไม่ต้องไปว่านะว่ามันเลยนะไม่ต้องไปนั่งภาวนานึกจำภาพกิดสินไว้เท่านั้นเองว่าสภาะของกิสินเนี่ยก้อนดินที่มาวางไว้นี่มันมีสภาพเป็นยังไงมันมีสีสันมันนะเป็นยังไงจำสีจำภาพนึกให้เกิดขึ้นในใจ สร้างอารมณ์ให้เกิดขึ้นในใจในเวลาในตอนต้นตนคงจะไปกันนานไม่ได้นักเพราะว่าสภาพจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นสภาพดิ้นรนมีการโยกโครงเป็นปกติประเดี๋ยวเดียวภาพดิ้นก็จะเลือนหายไปจากใจ เมื่อภาพดินเลือนหายไปจากใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาดูสภาพของดินว่าดินก้อนนี้รูปร่างมันเป็นยังไงสีสันวันน่าเป็นเป็นยังไงจะลืมตาดูนานเท่าไหร่ก็ได้แล้วโปรดอย่าไปจ้องจนกระทั่งน้ําตาไหลแสบตานี่เคยมีคนมารายงานหลายคนคนแนะนําไปบอกว่ากลับไปบ้านไปดูพระพุทธรูปจําภาพพระพุทธรูป แต่ที่ไหนได้เป็นนั่งจ้องตาเป่งมาบอกว่าจ้องจนกระทั่งน้ําตาไหลแสบตานี่มากไปอย่างนี้ใช่ไม่ได้ <c oughs> เลยครูคำว่เา,าเลยครูคือครูคือพระพุทธเจ้ามาเดีสอนอย่างนั้นที่พระพุทธเจ้าสอนกับพระูุชายในช่างทองบอกว่าลืมตาขึ้นมาดูจำภาพสีแดงไว้เวลาหลับตานึกถึงภาพ ก็คิดในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงตอนนี้สําหรับพระลูกชายในชช่นทอน,นั้นท่านมีโทสะจริตมากพระพุทธเจ้าให้กระสินสีแดงตอนนี้เราแล้วล่อกรกะสินกลางๆเพราะจะมีจริตอะไรก็ได้ทําได้เหมือนกันหมดตอนใช้กระสินกลางก็จําภาพดินดูจําให้ดีนึกว่าจำได้ดีแล้วตอนนี้ก็หลับตา หลับตานึกถึงภาพบินนั้นถ้าจะภาวนาหรือไม่ภาวนาไม่สําคัญไม่ได้บังคับเพราะที่ทำมาแล้วเนี่ยม่ไเ้บางทีเพรากับภาวนาไม่จําเป็นนั่งจําภาพไปเฉยๆดีกว่าไม่เหนื่อยภาพมันก็ต้องเลือนไปสักครู่หนึ่งมันก็เลือนไปมันไม่ถึงครู่บางทีไม่ถึงสองนาทีจนะหายไปแล้วหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาดูเพ่ให้ชื่นใจ จำมาให้ดีรุกร่างลักษณะมันเป็นยังไงสีเป็นยังไงนั่งดูดูเวลาดูก็ใจจ้องจับจุ่ที่ดินอย่างเดียวก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเหมือนกันไม่ใช่วบใจใช้ได้แต่หลับตานั้นลืมตาก็ใช้ได้อารมณ์จิตเป็นสมาธิพอทําท่าจําได้ดีแล้วก็หลับตาเนกถึงภาพดินทําไปอย่างนี้เรื่อยๆ เวลาทําเขาได้โปรดอย่าคิดนวว่าเดี๋ยวเดียวมันจะได้ความจริงกสินนี่เป็นกรรมฐานที่สร้างได้ง่ายที่สุดเพราะเป็นกรรมฐานหยาบทรงอารมณ์จิตได้ทิ้งสมาบัติสี่ทุกอย่างแล้วก็ถ้าจะถามว่าทำไมทต้องมานั่งสอนกสินกัน อย่างอื่นได้ไหมก็ต้องตอบว่าก็บอกแล้วว่ากรรมฐา,านเรื่มต้นตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติสี่อะไรก็ได้ <c oughs> แต่ว่ากสินนี่ต้องเป็นภาคพื้นของอรูปรสมาบัติพือเป็นอรูปรสมาบัติคือ,อรูปปชานให้ขึ้นต้นกสินเสีนเลยถ้าว่าไม่ต้องการรูปปชานจะขึ้นกรรมฐา,านบทไหนก็ได้ในสี่สิบกองเนี่ยในสี่สิบบทใช้ได้หมดทุกอย่าง นี่ก็หนใดที่จำภาพกระสินไม่ได้บ้างพอเดี๋ยวหนึ่งมันก็หายไปแล้วสักครู่หนึ่งพอหายไปแล้วนึกขึ้นมาได้จับภาพกระสินใหม่แต่ว่าใหม่ๆนะพอนึกขึ้นมาได้ว่าภาพหายพอมันคิดอะไรต่ออะไรพล่านเพลินเลยไปพอนึกตัวเองแล้วกันเราพลาดท่าเสร็จแล้วสิ <c oughs> นี่ภาพกระสินหายไปเสร็จแล้วนึกถึงภาพกระสินมามันนึกไม่ออกอ่ะ มันบังเราเฉยๆถ้าบังเฉยๆก็ลืมตามาดูใหม่จำใหม่จำได้ดีแล้วลืมตาไม่แต่ก็ก,กำหนดเวลาพาสักนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีไม่ว่าจำให้ติดใจจำให้พอใจแล้วก็หลับตานั่งนึกถึงภาพกสินตอนต้นๆอย่างนี้สำหรับท่านที่มีกำลังใจไม่เข้มแข็ง อย่าเข้าใจว่าเราจะทำได้ภายในเจ็ดวันหรือสิบวันบางทีท่านต้องย่ำเท้าไปถึงหนึ่งเดือนแล้วก็มีหลายหลายรายเปอร์เซ็นต์สูงย่ำไปทั้งสามเดือนยังไม่ได้เลยที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจไม่เข้มแข็งพอ อย่าไปโทษว่าสนาบารมีใช่ก่อนเรามีบารมีไม่พอมีบารมีไม่ถึงไอ้บารมีนี่เขาแปลว่ากําลังใจนะบารมีน่าอยไปแปลมันเป็นอย่างอื่นกําลังใจมันไม่เต็มกําลังใจมันไม่เต็มก็เพราะว่าขาดอิธิบาทสี่ชั้นทะาความพอใจที่จะเพ่งภาพกลืินมันขาดวิริยะ เมื่อภาพหายไปนนาเข้าน้าเข้าเลยขี้เกียจ <c oughs> ไม่มุ่งมั่นทำจริงๆริงจจังจิตตะไม่ไดาใจจดจ่อในเรื่องนั้นโดยเฉพาะมีมังสาต้องใช้ปัญญาไว้ที่มันจําไม่ได้เพราะอาศัยอะไรต้องดูการนั่งการปฏิบัติเอาจริงนี่ต้องพร้อมทุกอย่าง การนั่งต้องตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นวางดือมือวางท่าแบบไหนถ้าวันไหนทำแล้วมีความรู้สึกสบายมีจิตทรงตัวมีความสุขจากภาพกระสิงก็ได้ดีในแบบนี้พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านบอกว่าเมื่อเวลาจะเลิกอย่าเพิ่งขยับกายเสียก่อน ลืมตาขึ้นมาแล้วก็สังเกตว่ามือวางแบบไหนเท้าวางแบบไหนตั้งกายตรงแบบไหนมันสบายให้จำท่านั้นไว้เวลาจะทำใหม่ให้ทรงกายไว้แบบนั้นนี่เป็นวิธีฝึกใหม่ๆนะ <c oughs> ต้องทราบไว้ด้วยว่าเป็นเวลาฝึกใหม่ๆไม่ใช่วันหดแล้วถ้าทำอย่างนั้นอีกทรงกายแบบนั้นอีก มันจิตมันก็จะสบายตามเดิมถ้าหาว่าท่านจะมาถามว่าทำไมมันถึงจะสบายตามเดิมก็เพราะว่าในตอนต้นอารมณ์จิตมันยังไม่ทรงตัวมันยังไม่ชินนี่การที่จิตกับสบกวะสายมีอารมณ์ไม่เสมอกันบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีมันเกี่ยวกับลมภายในคือลมให้ใจของเรานี่แหละหรือว่าลมที่พัดไาใน ถ้างอหลังเกินไปลมมันเดินไม่สะดวกมันก็อึดอัดงายเกินไปก็ไม่เป็นเรื่องตั้งตัวตรงถ้าตรงลมดีแต่ว่าบางคนตรงมากมันก็ไม่ดีนี่ต้องดูท่ากันด้วย <c oughs> ตอนนี้เราจะฝึกกาดีมันก็ต้องละเอียดสักหน่อยเคยทำในลักษณะไหนได้ดีต้องทำในลักษณะนั้น นี่การที่ภาพกระสินจำได้บ้างเดี๋ยวก็หน,นีไปหนีไปพลจิตกลับมาเรื่อยคำว่าหนีภาพม่หนีจิตมันหนี <c oughs> จิตมันคิดนเรื่องอื่นพุ่งสาัานผลกลับมานึกถึงภาพกระสินมีจำได้บ้างนึกเห็นได้บ้างไม่ได้บ้างต้องลืมตามาดูลืมตามาดูแล้วจำได้ก็หลับตาไป ลืมมันภาพมันหายไปก็ลืมตามาใหม่บางทีมันภาพหายไปนึกกนมันได้นึกถึงภาพวสินนึกเห็นรางรางนึกเห็นรางนึกจำได้ในใจนะไม่ใช่ภาพมันลอยอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิยังยังไกลไกลจะคำว่าสมาบัติ เร่องขณิกาสมาธิหากว่าท่านจะถามว่าทํากี่วันแล้วมันจะได้ชานละ่ะสมาบัติต้นก็ต้องตอบว่าถ้าคนที่มีกําลังเข้มแข็งจริงๆกําลังจิตเด็ดเดียวมีอิทธิบาทสี่ครบถ้วนไม่เกินสามวันตอบง่ายๆ ตอบง่ายๆว่าไม่เกินสามวันนะไอ้ไม่เกินสามวันนี่เขาได้สมาบัตรสี่กันนะไม่ใช่ว่าไม่เกินสามวันนั้นได้สมาบัตรหนึ่งถามว่ามีไหมต้องตอบว่ามีเยอะนี่บางคนเขาพักเดียวคนได้เลยอย่างพระลูกชายในช่างทองนั้นพระพุทธเจ้าให้ทำเพียงครูเดียวเธอได้สมาบัตรสี่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขามีอารมณ์ใจเข้มแข็งนี่ก็ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าการทรงอารมณ์นี้มันไม่แน่นอนบางวันเราสามารถจะทรงอารมณ์ใจได้ดีแต่บางวันร่างกายดีกว่าเตรียมการเตรียมพักผ่อนไมด่ดีกับอารมณ์ฟุ้งซ่านทรงเอากำลังใจไม่ได้ดีอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ การทรงอารมณ์ด้วยการละมับบ่นระวัในกายการตั้งใจเป็นสําคัญย้ <c oughs> <c oughs> ำตรงนี้ไว้ว่าเดียกลุ่มนี่ต่อไปสําหรับการฝึกกสินนี่จะแนะนําให้ที่ก็ฝึกกันได้ดีนะจําภาพกระสินได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่างเถอะเวลาเลิกจากนั่งการทำนะี่ยไม่ต้องนั่งอย่างเดียวก็ได้ จะนั่งคาตะไมายคนได้จะนั่งพับเพียบคนได้จะนั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้จะนอนแต่แคงซ้า,ายต่แคงขวาจะนอนหงายจะยังเดินจะยืนมันได้ทุกอย่างทุกเดียหมดได้หมดแล้วว่าเวลาที่เลิกจากการฝึกการจำจะเดินไปไหนมาไหนจะทำอะไรอยู่ที่ไหนจิตมันนึกถึงภาพดิงกองนั้นไปเสมอ นี่เขาทากันแบบนี้นะทําแบบได้ดีกันนะนึกถึงภาพดิงก่อนนั้นให้ในดิงก่อนนั้นมันนึกติดใจอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าว่าในขณะที่อารมณ์จิตยังเป็นคณิกะสมาธิไม่มีทางทำมาตลอดเวลาบังคับให้มันทรงอยู่ถึงสามสี่นาทีมันยังไม่ค่อยจะไหวแต่ก็อย่าท้อใจพยายามทําไปเรื่อยๆเวลาฝึก ต่อหน้าดิกนกองนั้นก็นึกถึงภาพดินเวลาทํางานอย่างอื่นอยู่พขไม่จังหวะว่างนึกถึงภาพดินกองน,นั้นเดินไปไหนก็ตามไปทุรก l ที่ไหนก็ตามนึกถึงภาพดินกองน,นั้นจะย,ยืนอยู่จะพักอยู่จะนอนอยู่ก็ตามก่อนจะหลับนึกถึงภาพดินกองน,นั้นพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆจิตจับภาพดินกองน,นั้นให้ทันที นึกแค่ได้ทันทีมันจะนึกทรงได้มากไม่มากเ็าตามถ้าใช้เวลาไม่มากจริงๆมันสายไปสายมาสายมาสายไปอย่างนี้ทีเรียว่าคานิกาสมาธิยังเป็นสมาธิเล็กน้อยต้องสู้กันให้แหลกสมาบัรแปดไม่ใช่ของเบามีสภาพเหมือนกับยกภูเขาลูกใหญ่ๆแต่ก็สาหรับ ถ้าว่าสมมติว่าท่านเดย้อนถามว่าท่านผู้พูดนี่หนักใจไหม <c oughs> ก็ต้องขอตอบว่าพูดให้ฟังไม่หนักใจแต่เวลาปฏิบัติมันก็หนักหน้าดูมันหนักอยู่ตอนเดียวเท่านั้นตอนต้นคือจะฟัดจนรูปดินนี่แหละจะนั่งจำดินนั่งจำทรายนั่งจำอะไรข้างหน้านี่ม่ใหม่มันไปเดียวเดียวบางทีไม่ถึงครึ่งหนึ่ทีมันโดดหนีไปซะแล้ว อาโดดนี้ไปนึกไปออกก็ลืมตามันดูใหม่วันนี้ไม่ต้องว่าอะไรกันว่าแค่คณิกาสมาธิก็พอเพราะตัวนี้มันเป็นอารมณ์สร้างความกลุ่มเนี่ยที่ทำก็ไม่ได้เพราะจำไม่ได้เพราะจำไม่ได้นานๆนเะข้าก็เกิดอาการกลุ่มกลุ่มเขาแล้วทำไงเลิกบอกเส้นลาบอกว่าทนไม่ไหวนี่เพ่งกันมานับเป็นสนะิบนาทีร่วมทำกันน่ะ ไม่ไม่เช่นับเป็นหนึ่งสองสามนาที่เพ่นนะทนไม่ไหวบอกไปเอาแล้วขอแต่ไบังคมลาแย่ที่ท่านนี้ไม่สู้สู้ไม่ไหวเลิกไป <c oughs> นี่หากว่าจะมาถามว่าท่านบุคูทำได้ไหมก็ต้องบอกว่าต้องตอบอย่างนี้นะมันเหมาะดีนะว่างให้ไปถามลุงพ่อปานท่านดูก็แล้วกันว่าจะมาทำได้ไหมถ้าลวงพ่อปานท่านบอกว่าทำได้ก็ทำได้ ถา่หลวงพ่อปานท่านบอกว่าทําไม่ได้ก็ทําทไม่ได้ก็หมดเรื่องกันจะมานั่งถามกันทำไมเว่าการที่บายนี่ไม่ได้อพงมาใช้เอาตำราของพุทธเจ้ามาพูดกันแล้วก็เอาวิธีการเขาบุคคลที่เขาปฏิบัติมาแล้วมาพูดให้ฟังไม่ใช่จะมานั่งอ้ออดว่าไอ้คนพูดเนี่ยมันเก่งเสทุกอย่างทำได้หมดไม่ใช่อย่างนั้น ว่าขอได้โปรดทราบวันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่คำสอนอ็ตอมาได้วิธีการปฏิบัติก็เก็บมาจากบุคคลหลายคนที่เขาปฏิบัติกันแล้วมันมีสภาพเป็นอย่างนี้มาเล่าให้ฟังสำหรับในตอนนี้ค่ะเศษนี้เห็นว่าหมดเวลาเสียแล้วเพราะว่าถ้ามากไปกว่านี้แล้วก็เวลาถ่ายทอดเป็นขาดหน้าขาดหลัง สำหรับในตอนนี้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้เขาบรรดาท่านประโยชคาวจรทั้งหลายที่มีความสนใจในสมาบัตแ8จงทรงอิทธิบาสีให้ครบถว้วนและผลจะพึงมีกับท่านโดยฉับพลันสวัสดี